เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam Eternal นะครับผม วันนี้มาพาผ่าน Expert ศูนย์ห้า นะครับ อะไรกันเนี่ย เกมอัปเดตปุ๊บวันเดียวมีจบหมดแล้วอะเออเฮ้ย มันง่ายเหลือเกิน จริงๆก็จริงๆถือว่ายากมากนะ ในบรรดา Expert หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมีว่าห้ายากสุดแล้ว อันนี้เดี๋ยวหมีเรียงนะ ตามความระดับที่หมีเล่นใช่ปะง่ายสุดหรอหมีว่าสามง่ายสุด ลองมาน่าจะสองเอ้ย ง่ายสุดให้สาม อืม เอาเรียงจากง่ายนะ สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สี่ แล้วก็ห้าครับ สี่นี้ถ้าเกิด damage ไม่ถึงก็ไม่ผ่านเหมือนกัน แต่ห้านี่คือ ถ้าเกิดไม่มี จี พี ศูนย์สอง อ่ะ กาโต้จะผ่านยากมากครับ หมีไม่มีนะ ถ้าเพื่อนๆอยากผ่านง่ายก็แนะนำให้เปิดเลยครับ เจ้ามหาบุรุษกาโต้อ้าวไหนๆมาแล้วก็ขออนุญาตเปิดหน่อยเลยละกัน เปิดทำไมวะตอนนี้ได้มาก็คงไม่ได้อะไรแล้วอะ ไม่เป็นไรครับ เพื่อ ว้าวโอ้โห เกลือสุดๆเลย ช่างมันครับ เพชรที่ได้มาฟรี อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตบอกทีมที่หมีผ่านนะครับ หมีใช้ทีมนี้ผ่านเลย ก็คีย์หลัก one man เลยก็คือจัสติกสามตัวเลยครับ เอาจริงนะ ก็ถ้าเกิดไม่มี จี พี ศูนย์สอง ก็จำเป็นต้องปั้นจัสติกสามตัวเลยครับ แต่จัสติกเนี่ยเพื่อนๆต้องยิงท่า map แล้วมันต้องตายนะ ถ้าเกิดไม่ตายจะเสีย turn ฟรี เพราะว่าตาหน้ามันจะลุมกระทืบเราตายนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องพยายามทำจัสติกอย่างน้อยก็สองสามดาว แล้วก็คนขับควรจะเป็น ยู อาร์ ที่มีค่าแรงเยอะ เพราะว่าค่า map เนี่ยมันคิดมาจากค่าแรงครับเห็นไหม เพราะนั้นตัวละครที่มีค่าแรงยิงไกลเนี่ย อันนี้ก็จะได้เปรียบคือมันยิง map ตาย พยายามให้ยิง map ให้ตายให้หมดครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่เสีย turn เพราะว่าไอ้ศูนย์ห้าเนี่ย แม้แต่อย่าว่าแต่บอสเลยนะ กีกี้ธรรมดาในฉากนี้ตบทีเจ็ดหมื่นแสนหนึ่งครับ เพราะนั้นถ้าเกิดมันลุมเรานี่คือตายเลยครับ ไม่รอดแน่นอนนะ อันนี้คือทีมที่หมีเล่นผ่านเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ตามได้ แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านหมีแนะนำให้ทำจัสติกมาอีกตัวก็ได้ครับ ใช้จัสติกสี่ตัวเลยก็ได้ เอาจัสติกไปใส่เลขสี่แทนทอนกิตก็ได้ครับ คือพยายามเริ่มมาเนี่ยให้เดินเข้าไปตี แล้วก็ยิง map พร้อมกันเลยครับ สี่ทางซ้ายบนขวาเออซ้ายบนขวาบนขวาล่างซ้ายล่าง ยิงมันเนี่ยให้มันตายให้หมดครับ พยายามโดนให้โดนลูกประมาณ ห้าหก ตัวขึ้นไปประมาณนี้เอง แต่ว่าไอตัวบอสเนี่ยอย่างฟรีดอมอ่ะต้องพยายามมีแท้งที่โดนมันยิงไม่ตายด้วย เพราะว่าถ้าเกิดมันยิงเราตายมันก็จะเบิ้ลอีกตาหนึ่งถูกป่ะ คือฟรีดอมด่านนี้ยิงแรงมากครับ ยิงทีประมาณ สองสามแสน คือตายแน่นอน คือด่านนี้คนทำค่อนข้างซาดิสนะ สงสัยมีคนไปบอก dev ว่าเกมง่ายไปมั้ง dev เลยจัดการให้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับหมีก็ตึงมือพอสมควรเหมือนกัน ก็ก็เรียกว่ายากอยู่ ก็เอาหมีใช้ตัวตามนี้นะ เพื่อนๆสามารถใช้ตามได้ ตัว เอส อาร์ โอ้โห ตรงนี้ เอส เอส อาร์ ห้าตัวเลยนะ อันนี้ เอส เอส อาร์ สอง U ใช้ ยู อาร์ ก็สามเองนี่หว่า เออ ผ่านครับ ผ่านได้ ปัญหามันก็คือเพื่อนๆจะต้องมีตัวยิงแบบอย่างที่หมีบอกก็คือสี่ทาง อันอันเดี๋ยวมียกตัวอย่างนะ ก่อนเล่นใช่ไหมจัสติกหมีสองตัวนี้จะอยู่ที่ขวาบนกับซ้ายบนทำหน้าที่เคลียร์ลูกประมาณสิบกว่าตัว อ่ะต่อไปซ้ายล่างนะครับ ซ้ายล่างก็จะเป็นจัสติกตัวนี้ที่คีราขับ แล้วก็ซ้ายบนก็จะเป็นส่วนตัวนี้ แต่เพื่อนๆสามารถใช้กันดั้มอาร์เทโกได้ครับ ก็สามารถยิงกวาด map เหมือนจัสติกได้เหมือนกัน บางคนก็ใช้มาสเตอร์กันดั้มก็ได้นะ แต่หมีใช้มาสเตอร์แล้วมันหมีว่าวงมันกว้าง เอ้ยวงมันแคบมากก็เลยไม่ได้ใช้นะเลยใช้แบบนี้แทน หลักๆมีแค่นี้เองจริงๆ ถ้าเราสามารถเคลียร์กิกี้เนี่ยที่อยู่เอ่อซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างได้ ต่อไปก็คือคิวบอสแล้ว บอสก็แค่ให้แทงไปรับเราไม่ตายครับ ถ้าแทงไปรับไม่ตายตาหน้าเราสวนก็คือชนะ แต่อย่างที่บอกคือบอสมันเปิดตรงๆไม่ได้นะ มันยิงเราทีเดียวตายนะครับ สองแสนสามแสนขึ้นไปประมาณนี้นะครับ เอ่อถ้ายิงไม่ตายแนะนำให้ทำดาวเลเวลเก้าสิบแล้วก็ใส่ part แล้วหมีต้องใส่ part นะ เนี่ยหมีก็ใส่ Attack สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยจัสติกทุกตัวหมีใส่หมดเลย เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ตายครับ โกมนี่หมีใส่หรือเปล่าวะขออภัยนะ เดี๋ยวไปดูให้ โกหมีไม่มีของใส่เลยใส่โกใส่ค้อน อ่าจัสติกนะครับจัสติกหมีใส่อะไรตัวนี้เดี๋ยวดูให้ อันนี้ก็ใส่ค้อนเหมือนกันครับ แต่ว่าข้อดีของเซซุนะเนี่ยมันคือเซซุนะมันมีท่าเร่ง เอ็ม พี เลยครับ มันเต็มเลย Attack บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็เลยทำให้ยิงตาย นี่คือข้อดีของเซซุนะเลย แล้วก็ใช้ท่าเอ่อ Attack Burst ถ้าไม่ใช้ Attack Burst กับ เอ็ม พี ก็ไม่ตายนะ ต่อไปซูเลต้าจังค่าแรงซูเลต้าสูงมากครับ เจ็ดร้อย กว่า แล้วก็มี Attack Burst มันก็เลยตายแค่นั้นเองครับ เออตัวนี้มีใส่ Attack กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ละ อันนี้ใส่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ จัดเต็มไปเลย damage ดีสุดก็คือซาซาบี้อะซาซาบี้ทุกคนต้องมีเหรอแหละ เพราะว่าหมีก็เคยบอกแล้วบอกให้เลือก ถูกปะนอกจากว่าเพื่อนๆจะไปเลือกตัวตามใจฉันนั้นนั้นก็มีใครช่วยได้แหละ ซาซาบี้หมีไม่ได้ใส่ part หรอวะเนี่ย เออใส่ part attack สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่งั้นก็ไม่ผ่าน อ๋อมันจะมีบล็อกอยู่ตรงกลางอ่ะ อันนี้ตัวกวนประสาทไอ จี พี ศูนย์หนึ่งอ่ะ ที่กะที่โคมันขับอ่ะ ไอตัวเนี้ยเพื่อนๆอย่าพยายามอย่าให้มันฆ่าเรานะครับ ถ้ามันฆ่าเราเสร็จเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่เรายิงโดนมันจะน้อยมาก ตอนแรกหมียิงโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ พอมีอยู่ wave หนึ่งหมีพลาด มันยิงตายไปสองตัว แล้วมันขึ้นซูเปอร์ใช่ปะเรายิงมันแทบไม่โดนเลย ยิงโดนประมาณ สิบเอ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เพราะนั้นเพื่อนๆต้องจัดทีมดีๆ ด่านนี้ต้องแบบ ออสายฟรีต้องเหนื่อยจริงๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนการเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเริ่มมาฝั่งซ้ายก่อนเลยหมีจะให้คิวเวเล่ไปอยู่ระหว่างกลางครับ ระหว่างกลางเพราะว่าจะได้ช่วย support ทำให้ตัว damage เราสามารถเข้าไปยิงแล้วติด map ได้นะครับ แต่คือจะให้คิวเวเล่ยิงก่อนเพราะว่ามันจะมันจะมีการ์ดเนี่ยเข้ามากันเนี่ยไอ้พวกสายโล่เนี่ยจะกันประมาณหนึ่งครั้ง อ่าเดี๋ยวหมีจะให้จัสติกเข้าไปเลยครับ อันนี้แนะนำว่าให้ยิง ให้ยิง map ต้องตายนะ อันนี้ให้เข้าไปตีหนึ่งทีก่อนครับ เพื่อจะได้ฆ่าตัวหนึ่งก่อน จะทำให้ตัวเอ่อจัสติกเบเทโอเนี่ย มันไปแนบเนื้อกับหุ่นเห็นไหมเราจะได้ปล่อย map โดนเต็มๆนะครับ อ่ะ อย่าลืมหลบด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่หลบมันยิงสวนเรานะ ประมาณ เจ็ดหมื่นนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆยิง map ไม่ตาย อันนี้ให้กดรีทิ้งเลยครับ แล้วก็ไปทำทีมใหม่ สามด้านจำเป็นต้องยิงให้ตายครับ ไม่งั้นถ้าเกิดยิงไม่ตายผ่านยากมาก อันนี้มีแนะนำเฉยๆนะครับ อ่า ต่อไปนะครับผมก็จะใช้เป็นในส่วน Go Astray และเช่นเดียวกัน Go Astray ก็ต้องเข้าไปตีครับ เพราะว่าต้องให้หุ่นเนี่ยมันอยู่ตรงแถวข้างหน้าของหุ่น เราจะได้ปล่อย map ได้นะครับ อย่าลืมไปวางตัว sup ถ้าเกิดมีเดอะโอจะเล่นง่ายกว่านี้ แต่มีมีคิวเวเล่ก็เลยเอาคิวเวเล่นะครับ เดอะโอตู้เก่าอ่ะ เอ เอส อาร์ ยิงแรงกว่านี้เยอะครับ อ่าพอมันตายเสร็จทำไงครับ ก็ตบเลยครับ และแน่นอนว่าเราต้องตีมันให้ตายเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดตีไม่ตายให้ออกมาไปใส่ part บวก attack ไปปรับเปลี่ยนสถานะหรือ status ทำยังไงก็ได้ให้ตบต้องตายนะครับ ถ้าแบบไม่ตายนี่ไม่ผ่านแน่นอน เพราะว่าตาหน้ามันก็จะยกขยงมากระทืบเราครับ ไม่ไม่ไม่มีทางรอดเลย แล้วเช่นเดียวกันฝั่งขวาก็ต้องทำเหมือนกันครับ อ่ะต่อไปตัวแทนทั้งสองให้ ให้นักบินเป็นตัวที่มี skill หลบนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปล่อ จี พี ศูนย์หนึ่ง ให้เข้ามาตี ให้วิ่งแบบระยะแบบหมีนะ ไม่งั้น จี พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันจะวิ่งไปทางขวาแล้วเราก็จะต้านไม่ไม่ได้ครับ อันนี้เหมือนกันครับเซซึนะจะมีข้อดีคือกด เอ็ม พี เสร็จแล้ว ถ้าวิก้อจะเต็มเลยมันจะบวก attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้ตายง่ายนะครับ เซซึนะตีได้สามตัวมีแนะนำให้ยิงตัวข้างล่างสองตัวก่อนแล้วค่อยใช้ map อันนี้คือวิธีที่ทำให้คุ้มที่สุดนะครับ อันนี้เป็นตัว เอส อาร์ นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำหุ่นทำตามได้ทุกคน แต่ว่าเออนักบิน นักบินจะต้องพยายามหาให้ได้ครับ แล้วเช่นเดียวกันเซซุนะต้องยิงให้ตายนะครับ ถ้าไม่ตายก็ให้ออกมาใส่ Attack หรืออะไรก็ได้ ไม่อย่างนั้นก็ไม่ผ่านแน่นอน อันนี้มีบอกได้เลยครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนซี่ขวาบนมีให้ซูเรต้าครับ และแน่นอนว่าซูเรต้ายิงตัวหนึ่งก่อน เราคือไอ้พวกนักไอ้พวกหุ่นกีกี้พวกนี้เราต้องฆ่าให้หมด เพราะว่าถ้าเกิดมันเข้า turn มาเนี่ยมันจะมาตีเราทีเจ็ดหมื่นแสนหนึ่งเลยครับ เพราะนั้นเราต้องพยายามจัดการให้หมดภายใน turn แรก อ่าและแน่นอนครับเช่นเดียวกันคือ ซูเลต้าต้องพยายามยิงให้ตายนะครับ ถ้าเกิด damage ไม่ตายก็อย่างที่บอกก็แค่กดออกไปเลยครับ คือเอาง่ายๆสรุปคือสี่ฝั่งเนี่ย damage damage map ต้องยิงตายครับ ถ้าไม่ตายผ่านยาก เพราะว่าเดี๋ยวพอพอพอเข้า turn หน้ามันลุมยิงเราแทงเอาไม่อยู่หรอกครับ ต้องพยายามแบบเคลียร์ให้ให้ ให้ดีที่สุดนะครับ อ่าต่อไป Justice อัสลันไล่ตีเลยครับ ตีทีละตัวไปเลยครับ และเช่นเดียวกันถ้าเกิดสมมติเอ่อ Justice ตีไม่ตายก็ให้ใส่ part attack ครับ ต้องตีให้ตายนะ ไม่งั้นมันจะลดจำนวนไม่ทันนะครับหมีก็จะเล่นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ Justice ตีต่อได้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้หมีลอง test โอ้โห เห็นไหม บอส map นี้หรือว่าจะเป็นหุ่นกีกี้ map นี้ทุกคือคือทุกตัว damage เวอร์มาก นี่ขนาด เอ่อ <laughs> Justice defense สองหมื่นนะ ยังโดนแบบ โอ้โห ไม่ไหวครับ อ่า ต่อไปเป็นชาครับ ชาให้ยิงกีกี้ไปสองตัวครับ เพราะว่าเราจะเก็บค่าวีก็ให้ attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปยิง อ่า แล้วก็ เออเดี๋ยวจะไปยิงเจ้า สไตล์รูทอ่า ประมาณนี้นะครับ จัสติก จัสติกทำอะไรครับ จัสติกอยู่ที่เดิมแล้วก็ตีกิกี้ไปอีกตัวนะครับ เพื่อลดจำนวนนะครับ อันนี้หมีอยากลองทดสอบตีบอส ปรากฏว่าไม่คุ้มครับ ตอนแรกหมีจะลองให้จัสติกตีเสร็จแล้วก็ให้ซาซาบี้ยิงบอส เพราะว่าถ้าเกิดเราลดจำนวนบอสได้ภายใน turn แรกจะดีมากครับ ไม่งั้นตาหน้ามันจะรุมกระทืบเราค่อนข้างหนัก ถ้าเกิดแทงเพื่อนๆไม่หนาแล้วไปรับสองทีตายแน่นอนอ๋อแต่ไฮเปอร์เลียนหมีแค่ หมีอัพไปแค่ขั้นเดียวเองนะ ถ้าคนที่ไฮเปอร์เลียนอัพ max น่าจะสบายครับ กีกี้ปล่อยไม่ได้เลยครับ เพราะว่าถ้า turn หน้ามันยิงเราทีเจ็ดหมื่นแสนหนึ่งก็ตายได้นะครับ อ่าต่อไปชาซาซาบี้จัดการไปสองตัว เพราะว่าจะได้ค่าวีก็ attack จะได้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะยิงสไตล์รูตายครับ นี่ซาซาบี้หมีสองดาวแล้วก็ใส่ part สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อนๆใส่ตามได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติบอสมันรู้ตัวมันจะตายมันจะกดกัน มันก็จะไม่ตายนะครับ ต้อง attack เยอะขึ้นนิดนึง อ่านี่เราได้ attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหมีก็จะยิงสไตล์รูทนะครับ แล้วก็เอ่อจะได้ sup ของจัสติกอย่างซูเรต้าขับด้วยก็เลยตายนะครับนี่ คือ บอสตบแรงมากฟรีดอมยิงทีสองสามแสนฮะ <laughs> เรียบร้อยครับ เพื่อนๆต้องวางแถวให้เป๊ะแบบหมีเลยนะ ไม่งั้นไม่ได้ครับ อ่าต่อไปตัวแท้งก็อย่าอยู่อย่านิ่งดูดายครับ ช่วยตีครับเหมือนเดิม และแน่นอนว่าต้องหนึ่งฮิตหนึ่ง skill ตายนะครับ อันนี้เรามีซูเลต้าช่วย sup อยู่ก็เลยไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ซูเลต้าน่าจะ sup ไม่ได้แล้วยิงไปสองรอบ เพราะนั้นถ้าเกิดสมมุติแท้งถ้า damage ไม่พอก็อาจจะไป up skill ใส่ part อะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะใส่ให้ถึกก็ได้ อันนี้แล้วแต่ทางเลือก แต่ว่าควรจะโจมตีให้ตายนะ ถ้าโจมตีไม่ตายจะเสีย turn ฟรีนะครับ อ่ามีเจ้าว่างอย่างนี้ครับ อ่าเลยฟรีดอมมาแล้วครับ แล้วไงครับ เอาจัดเห็นนะขนาดจัตติกโดนทีหนึ่งแสนหนึ่ง ถ้าเป็นตัวอื่นตายตายหมดอะ เออโอ้โหจัตติกโดนหนึ่งแสนมียาสวนไปแสนเจ็ดครับ อ่า ตอนนี้บอสมินิสองตัวจะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราเช็คก่อนครับ ถ้าเกิดไม่เอาแทงกันตายไหม ถ้าตายต้องเอาแทงมารับครับ เพราะเราเสียไม่ได้ครับ โอ้ยยิง ยิงจัตติก อันนี้ต้องแทงครับ ไม่งั้นเสียจัตติกไป อ๋อ รู้สึกว่าคีระใช้ skill หลบอยู่ งั้นไม่ งั้นไม่ต้องใช้แทงครับ ยิงสวนไปเลยก็ได้ โอเค ไปเยี่ยงเก้าหมื่นครับ คีระแรงค่าแรงเยอะ อ่านี่เป็นไปตามแผนเห็นป่ะ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆวางตามหมีเนี่ย แท้งสองตัว อย่าลืมใช้ skill หลบ แท้งสองตัวนี้ต้องมี skill หลบนะ ถ้าไม่มี skill หลบเล่นไม่ได้ครับ เพราะถ้าเกิดไม่มี skill หลบเนี่ย บอสจะเข้ามายิงแล้วตาย มันจะยิงอีกตัวหนึ่งเราจะเสียแท้งไว้สองครับ จะไม่คุ้มนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาแท้งที่มี skill หลบด้วยครับ เออ อันนี้ แฟนคามิวอ่ะมายิงเรานะครับ ฟานะ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้หมีไม่ใช้แท้งเพราะว่าจัสติกไม่ตายหมีจะเก็บแท้งไว้ใช้กับไอ้พวกเนี่ยแหละ ฟาโทวาจิน่านะครับ ไอ้คงต้องแทงนะไม่งั้นจัสติกแตกนะครับ นี่ไฮเบเรียนหมีเพิ่งอัพแค่ขั้นเดียวนะ เออโดนอีกรอบนึงครับ ต้องเข้ามารับครับ และอย่างที่บอกคือจังหวะนี้แท้งของเราเนี่ยต้องกันสองรอบนะ แล้วแท้งตัวนี้ต้องไม่ตายด้วยนะครับ ถ้าการการบอสได้สองรอบแล้วไม่ตายเราก็จะเล่นง่ายครับ เพราะเราจะไม่เสียแท้งถูกไหมครับ คือหมีบอกได้เลยว่าด่านนี้ถ้ายังไม่พร้อมจริงๆก็ไม่ยังไม่ต้องเล่นครับ ไปเล่นเก็บเอ่อหา part attack สิบเปอร์เซ็นต์ถึงสองเปอร์เซ็นต์จากด่านอื่นก่อน ด่านนี้ควรเป็นด่านสุดท้ายเพราะมันยากสุดแล้วครับ อันนี้ให้เก็บลูกน้องสองตัวเหลือ จี พี ศูนย์หนึ่ง ไว้เพราะว่าตีไม่ไหวครับ เดี๋ยวต้องรอลุม อืม อันนี้เดี๋ยวหมีจะเอาคิวเวเล่ไปอยู่ตรงกลาง เพราะว่าจะได้ช่วยซับสองฝั่งเหมือนเดิมนะครับ ยิงไม่ได้เลยครับ โดนสวนตาย ไม่ได้ครับ เห็นไหมบอสมันยิงแรงยิงทีสองสามแสนอะ ต้องซาซาบี้ยิงให้มันตายไปเลยครับ มันจะได้ไม่สวนทางเดียวของเรา ตายเถอะคีระ คามิวสวนครับ ถ้าเกิดสมมุติ damage เราถึงมันตายมันจะไม่สวน ถ้าเรายิงไปมันไม่ตายมันสวนครับ ตายแน่นอน เออตาตาฟ้าตาตาซาซา ต้องให้ซาซาบี้ยิงครับ ไม่งั้นก็ไม่ตายจริง อาถาเบิร์ดครับ ตะกี้มันกัน damage เหลือนิดนึงครับ เอาตายแล้วครับคีราคุง กันก็ตายอยู่ดี ซูเรต้า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้องไม่พลาดนะครับ ถ้าพลาดตรงนี้รีได้เลย คีรามันหลบเก่งก็อย่างเงี้ยแหละ เลยไม่ลอยนะครับ ตาย ยิงคามิวไม่ได้ครับ คามิวมันยิงแรงมาก อ่ะ อันนี้มีจะให้เซซึนะ ขับจาติกยิง map นะครับ บอกว่ายิงไม่ไหวครับ เป็น แล้วเนื่องจากว่าเป็นสายโจมตีไม่ได้สายซับหมอบไปก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ อ่ะ ซูเรต้าเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้เลยครับ คงต้องหมอบนะ เพราะบอกแล้วว่า map เนี้ย บันไดแม่งทำโหดเกิน บอสเล่นยิงสองสามแสนทุกตัวโหเวอร์ เหมือนตั้งใจจะแบบคนจะผ่านต้องมี จี พี ศูนย์สอง อะ ถ้าไม่มีนี่ยากมากครับ ไม่มีในระดับแบบ กลายเป็น เอ่อ โหมด hard เลย อ่า จัสติกของอาเซซูนามิให้ยิง map เพราะว่าเปิดไม่ได้ครับ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับ ยิงฟ้า ไม่ตาย ไม่ตายก็ไม่เอาครับ เพราะโดนสวนตายแน่นอนนะครับ ตายไหมครับเนี่ย หนึ่งห้าสี่ เอาตายเว้ย ถ้าเราเปิดก่อนตายเสร็จมันไม่สวนครับ มียิงได้แค่สองที ฟ้ามันเหลือเลือดน้อยแล้วอะ เอาตัวอื่นยิงดีกว่าไหมเนี่ย อือฮึ อ้าว เดี๋ยวมันกันแน่นอนครับ ส่วนใหญ่ถ้าบอสมันตายมามันจะกันตายนี่ หนึ่งห้าสี่สองหกแปด ยิงเลยครับ แต่นี่ยิงต้องโดนนะ ถ้าไม่โดนจะโดนเซต้าส่วนตายแน่นอนครับปอเยี่ยงเรียบร้อยครับ ชาไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจ เอาอีกตาหนึ่ง แต่อันนี้เรายิงคามิวไม่ได้แน่นอนครับ เพราะคามิวระยะยิงไกลมาก อ่ะ เดี๋ยวลองกดดูได้เลย ตายเองครับ ระยะยิงคามิวมันโคตรไกล จัดการแฟนก่อนแล้วกัน หนูฟ้าลาก่อน คงต้องจบ turn แต่เพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าเรายิงเซต้าไม่ได้นะครับ มันยิงสวนเราตายแน่นอน ต้องรอ turn หน้า turn มันอะให้มันยิงเราติดแทงแล้วเรายิงสวนตายอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นอันนี้เพื่อนๆเอาซาซาบี้ไปอยู่ใกล้ๆเซต้าใกล้ที่สุดมันจะได้ยิงซาซาบี้นะครับ เราก็จะได้สวน ฝั่งซ้ายทำอะไร turn ที่สองให้จัดการ mini boss อีกสองตัวครับ อันนี้หมีจะให้ อ่า เดี๋ยวคิวเล่หมีจะไว้อยู่ระหว่างกลางครับ จะได้ช่วย support ยิงสองตัวนะครับ ถ้ามันยิงเราไม่ตายก็ยิงเลยก็ได้ครับ แต่เราต้องไม่เสียนะ ตัว sup นะครับ อันนี้ตำแหน่งนี้ถ้ามีเดอะโอเดอะโอมาได้เลยครับ เดอะโอแรงกว่าเยอะ อันนี้หมีเปิดไม่ได้หมีก็เนี่ยแหละ ตัวฟรีเลยเนี่ยแหละ เอาไงต่อครับ จัสติก ตีมันเลยครับ แล้วเช่นเดียวกันครับ เอา Go เอส เอ ลุมกระทืบเลยครับ เพราะว่าเราจะมีการ support จากคิวเล่นะครับ ไม่ตายไม่เป็นไรครับ มันกันนะ เดี๋ยวเอาจัสติกไปกระทืบอีกทีหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นตัวปัญหายอดบุรุษแล้วครับ ก็คือเจ้า จี พี ศูนย์หนึ่ง เทพโคนั่นเองนะ ต้องเรียกเทพโค ด่านนี้มันโคมันโหดจริง เลือดตั้งสี่แสนกว่าเวอร์มากนะครับ เทพโคต้องเรียกเทพโคนะ อ่ะแต่เราก็ทำสำเร็จครับ จากการ mini boss ไปก่อนสองตัวเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ้า จี พี ศูนย์หนึ่ง แต่ตอนนี้ตีไม่ได้ครับ เราล้อมไว้ก่อนครับ ยิงไปเราตายเองเห็นไหม มันยิงคืนสองแสนอะ เอ่อ ถ้าลูกการเป็นเช่นนี้ก็เอา เอาแทงไปอยู่ข้างหน้าบอสครับ มันจะได้ยิง มันจะได้ยิงแทงชัวร์ดีกว่า เพราะด่านนี้จริงๆเราไม่ควรเสียตัว damage เลยนะ ไม่ควรเสียสักตัวแล้วด้วย อ่า อันนี้บอสยิงแต่ว่าเรามีแทงรับครับก็เลยไม่ตายฮอนกิสสองนี่เอาเรื่องเลยนะเนี่ย อย่าลืมนะ แทงฝั่งซ้ายต้องมีหลบนะครับ ต้องมีหลบสอง ต้องมีหลบทั้งคู่นะ ไม่งั้นแตกแน่นอนนะครับ คนหลบมีใช้ เอส เอส อาร์ นะ มันมี skill หลบชื่ออะไรนะ โอ โอ โอเดลป่ะ อ่าตอนนี้คามิวส่วนแล้วครับ แต่เราก็มีตัวแท้งอยู่ครับ ก็เลยไม่ตายนะ เอื้อ นี่แน่สับเข้าให้ ตัวสุดท้ายครับ ต้องให้จบให้ได้ครับ ไม่งั้นที่ทำมาเราก็จะสูญเปล่าหมดเลยนะครับ คือหมีบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ หลักการผ่านง่ายคือต้องมีตัวยิง map สี่ด้าน ถ้าเกิดมีตัวยิง map สี่ด้านนี้จะง่ายแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติยิง map ได้แค่ด้านสองด้านไม่ผ่านแน่นอน ยาก ตอนนี้มีเอาจัสติกเปิดเพราะว่าจัสติกไม่ตายนะครับ ยิงไปเลยคามิลเออโหสองหมื่นเองเหรอ อันนี้เราไงครับซาซาบี้นั่นเองครับ ยิงมันเลย ถึงกันก็ตายคามิล ลาคัส เรียบร้อยครับ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว มาดูกันสิว่าหมีจะจบได้หรือเปล่า เอ๊ะหมียังไม่ตายสักตัวเลยแล้วเนี่ย โอ้โห perfect มาก แต่นี้เดี๋ยวหมีจะยอมซาซาบี้ตายนะครับ เพราะว่ามันจำเป็น คือบอสตัวเนี้ย ไอ จี พี ศูนย์หนึ่งเนี่ย เพื่อนๆต้องพยายามอย่าให้ตายนะ ถ้าเกิดมันตายมันมันได้ค่าวีก้ออ่ะ มันจะมี skill ที่เรายิงมันไม่ค่อยโดนครับ เพราะนั้นอย่าให้มันฆ่าครับ ซูเลต้าใช้เพิ่มแรงครับ มันบอสจะได้ไม่ส่วนนะครับ จะได้ยิงฟรีไป ไม่งั้นถ้าเราไปเปิดตรงๆเราตายเองนะครับ ยิงครับ อ่า ยิงฟรีไปก่อนเลยครับ เอาคิวเวเล่ช่วยลด special ไป ยิงไปครับ บอสแม่งเลือดตั้งสี่แสนเวอร์มาก คือด่านนี้นะบอกเลย จะเป็นจุดจบของสายฟรีได้เลยพูดตรงๆ สามีก็เอาจนผ่านนะ เอาดิ อืม อันนี้หมีจะเอาซาซาบี้ยิงแรกไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราเสียซาซาบี้แต่ damage เราเข้าบอสสามแสนเนี่ยมันจะง่ายครับ คือคราวที่แล้วที่หมีเล่นเนี่ยหมีเอาตัวเด็กๆอ่ะไปต่อมันก่อน แล้วทีเนี้ยตัวเด็กๆหมีตายเสร็จแล้วมันฆ่าวีก้อแม็กเลยยิงไม่โดนเลย โอกาสยิงโดนแค่สิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์หมีก็เลยเอาซาซาบี้ เอ่อเอาจัสติกเปิดก่อนแล้วก็ซาซาบี้ยอมเสียหนึ่งตัวไปเลยครับ เพราะว่ามันยิงเข้าบอสแรกเต็มๆ damage มันประมาณสามแสนหมีว่าคุ้ม อันนี้ต้องระวังอย่าให้บอสฆ่าเราเยอะนะ ถ้าฆ่าลูกถ้าเกิดฆ่าเพื่อนเราเยอะนี่เรียบร้อยเลยฆ่าวีก็เต็มยิงยิงแทบไม่โดนนะครับ เอานี่หมีชั่งใจเรียบร้อยแล้วเพราะเห็นนะ damage เข้าเต็มๆคือสามแสน แต่หมีกลัวไงเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันฆ่าไปคนหนึ่งอ่ะฆ่าวีก้อมันเพิ่มใช่ป่ะหมีก็เลยเอาตัว map เอ่อจัสติกมารอครับ มันก็จะตาย เพราะมันหลบไม่ได้ไง map มันโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้ อันนี้หมียอมแลกเลยครับ เพราะว่ามันเข้าบอสเต็มๆเลยคือสามแสนนะ ค่อนข้างคุ้ม โอ้ย บอสกันเฉยเลยไม่เอาครับ เนี่ยแหละเดี๋ยวบอสมันจะใกล้ตายมันจะกันหมีกลัวไม่ตาย ถ้าเกิดไม่ตายเราจะไม่ผ่านครับหมียอมแลกเลยเนี่ยอะ เพราะว่าถ้าบอสโดนเราตรงนี้ไปสามแสนอีกสองหมื่นก็เอา map ยิงก็ผ่านแน่นอน ต่อให้บอสมันฆ่าเราไปตัวหนึ่งฆ่าวีก็ขึ้น แต่ map มันหลบไม่ได้ไงแค่นั้นนะครับ ยอมครับ นี่จริงๆหมีไม่ตายสักตัวนะเนี่ย ยอมเสียซาซาบี้ไปเพื่อชัวร์ครับ เออชาพูนี้ระเบิดแล้ว เรียบร้อยครับ ลาก่อนจบกันตรงนี้แหละ Expert ศูนย์ห้า คิระยามาโตะขอจัดการเอง เอกิมัสเรียบร้อยครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Expert ห้าก็เรียบร้อยหมีทำคอนเทนต์จบเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวเจอกัน patch หน้านะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ